ครับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาลงหมายคลองธรรมชาตินะครับผมสูตรเหยื่อก็สูตรเดิมครับสูตรประหยัดนะครับผมที่ผมเคยบอกไว้หลายๆ อี พี นะครับผมก็มีลำระเบิดนี่ครับถุงนี้ก็ใช้หลายครั้งนะครับก็ยังไม่หมดนะครับ ผสมกับลำสดนะครับผมก็มีแค่สองอย่างนี้เลยนะครับ เหยื่อผสมทีละน้อยเอานะครับผมกลิ่นเหยื่อจะได้ไม่เปลี่ยนนะครับผม หมดหมดแล้วค่อยผสมใหม่เอานะครับ ได้แล้วครับผมนวลนิ่มหน่อยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเกี่ยวมันหมูกับเม็ดโฟมเหมือนเดิมนะครับผมก็ลองดูนะครับว่า ปลาจะกินเม็ดโฟมหรือมันหมูดีนะครับผมตอนนี้เจ็ดโมงสิบห้านาทีนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มทยอยลงเหยื่อกันเลยครับผม ปลาตัวแรกแล้วครับผมปลาตะเพียนนะครับ ไซส์ได้อยู่ครับ มาแล้วครับผม ไซส์สามนิ้วนะครับแต้มนี้รู้เลยนะครับปลาเล็กเยอะนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นเม็ดโฟมหมดเลยนะครับผม เพราะว่ามันหมูปลาเล็กจะเข้าเร็วครับ มาแล้วครับผม นี่ครับไซส์ นี่ครับเม็ดโฟมนะครับผมเม็ดโฟมจะ หลบปลาเล็กได้ดีได้ดีนะครับผม ฝ่ามือครับแต้มนี้สุดยอดครับ ไซส์สามนิ้วนะครับผม ถือว่าได้ครับปลาคลองไซส์นี้นะครับ ปลากินเรื่อยๆเลยนะครับผมตอนนี้ ตอนนี้เจ็ดโมงห้าสิบห้านาทีนะครับผมยังลงไม่ครบเลยนะครับแปดคัน พอดีครับแบบนี้ อย่าให้เหงาเลยครับผม <laughs> แดดก็ไม่ออกเลยครับวันนี้ อีกหนึ่งแต้มครับผมไซส์สามนิ้วนะครับ ครับวันนี้ผมก็เอาที่ดักกุ้งมาเหมือนเดิมนะครับผมเหยื่อที่ใช้ดักกุ้งก็นี่นะครับลำสดนี่แหละครับผม กับน้ำปลาร้านะครับผม เพิ่มกลิ่นครับเพิ่มกลิ่นสูตรเด็ดนะครับสูตรนี้ครับผมก็ลงที่ดักกุ้งไว้แล้วนะครับ สี่หลังนะครับผม นี่ตรงนี้หนึ่งหลังนะครับ แล้วก็ด้านนี้นี่ครับผมสามหลังยาวไปนู่นเลยนะครับผม อีกหนึ่งแต้มครับผมไซส์สี่นิ้วได้นะครับ ฝนปล่อยๆมาหน่อยนะครับผมตอนนี้แปดโมงยี่สิบห้านาทีนะครับผม พอได้ครับตามนิ้ว ไซส์ใหญ่ไปไหนหมดเนาะ นี่ครับไม้หนึ่งแต้มครับผมไซส์สามนิ้วนะครับสามนิ้วได้ไซส์ผ่านหลังครับไซส์นี้ ตอนนี้เวลาเก้าโมงยี่สิบห้านาทีนะครับผม นี่ครับมีน้ำเสียไหลออกมาจากตรงนี้นะครับ นะครับ ในกล้องไม่แน่ใจว่าเห็นชัดหรือเปล่าเป็นน้ำดำไหลออกมานะครับผม นะครับ แล้วก็มีปลาลอยนะครับผมปลาลอยนี่ไม่แน่ใจว่าจะเกี่ยวกับ น้ำที่ไหลออกมาหรือว่า ช่วงที่มีฝนปล่อยมาแล้วก็แดดไม่ออกนะครับปลาก็เลยยังยังไม่ลงกินเหยื่อนะครับผม ในกล้องในกล้องไม่เห็นนะครับผม มองตาเปล่าถ้ามีแว่นนี่จะเห็นจะเห็นชัดเลยครับปลาลอย แต่ปลามีตัวเยอะครับผมแต่บรรยากาศไม่ได้ครับวันนี้ อีกหนึ่งแต้มครับผมไซส์สามนิ้วนะครับ มาแล้วครับอีกหนึ่งแต้มครับผม ไซส์สามนิ้วหน่อยๆนะครับ ตอนนี้เก้าโมงห้าสิบนาทีผมกำลังทยอยไล่เปลี่ยนเหยื่อชุดใหม่นะครับผม
แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเข้าคูหาช่วยกันเลือกช่วยกันกาช่วยกันลงคะแนนให้
หนึ่งแต้มครับผมไซส์สามนิ้วหน่อยๆนะครับ ปลายังลอยอยู่เลยนะครับเห็นตัวเลยนะครับผม คิดว่าไม่อยู่นะครับปลาตะเพียนนะครับผมสิบโมงห้าสิบห้านาทีนะครับผมแดดก็ยังไม่ออกเลยครับวันนี้ มาครับอีกหนึ่งแต้มครับผม ก็ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงสามสิบนาทีแดดก็เริ่มมีออกมาบ้างแล้วนะครับผม แต่ปลายังลอยอยู่นะครับผมไม่แน่ใจเป็นที่อะไรนะครับวันนี้มาตามลุ้นกันต่อครับผม กินพร้อมกันสามคันเลยนะครับผม แต่แต้มแรกเมื่อกี้ไซส์เล็กมากครับผม สองแต้มนี้พอเก็บได้อยู่ครับ มาครับผมอีกหนึ่งแต้มครับ ไซส์สามนิ้วนะครับผมสามนิ้วหน่อยๆครับเที่ยงสิบนาทีนะครับผม แดดก็เริ่มมาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะลองเกี่ยวไส้เดือนนี่ครับไส้เดือนคันหนึ่งนะครับผม เกี่ยวห้อยท้ายตัวเบ็ดตัวท้ายแบบนี้เลยนะครับเมื่อกี้มีนะที่มาตกกับผมตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วครับผมแกกลับไปแล้วเอาไส้เดือนที่เหลือมาให้นะครับผมก็ไม่ได้ถามชื่อเลยครับขอบคุณน้ามากนะครับผม เดี๋ยวไปลองลงตีดูสักหนึ่งคันนะครับผม น่าจะโดน นักล่านะครับผม คันที่ผมเกี่ยวไส้เดือนนะครับแล้วปลามาโดนเบ็ดเกี่ยวหลังแบบนี้พอดี เดี๋ยวลองตีทิ้งไว้สักคันนะครับ เหยื่อลูกปลาเรานะครับ โอ้โหปลาดุกนะครับผมคิดว่าปลาช่อนเกี่ยวไส้เดือนไม่กินนะครับมากินลูกปลาเหรอครับปลาดุก กินลูกปลาจริงๆนะครับลูกปลาอยู่ในคออยู่เลยนะครับในปากอยู่เลย นี่ครับ ไม่แน่ใจในกล้องเห็นหรือเปล่านะครับผม ปลาดุกนะครับผม นี่ครับ <laughs> สุดยอดครับ คิดว่าปลาช่อนนะครับตอนแรก ไซส์กำลังย่างครับไซส์นี้ ตะเพียนนะครับผม ใส่ได้อยู่ครับ สวัสดีพี่ๆนาๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับช่อง Tas Fishing นะครับผม ครับวันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมาลงหมายคลอง กันอีกหนึ่งคลิปนะครับผมวันนี้ก็มาแต่เช้าเลยครับผมวันนี้พาท่านผู้ชมมาหมายคลองสามคลองหลวงนะครับ จุดนี้คลองนี้ผมก็ยังไม่เคยมาเลยนะครับผมก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับขอบคุณนะบังนะครับ ช่องบัง บังตัวกลมนะครับผม ก็ขอบคุณน้ามากครับที่แชร์หมายดีๆนะครับผมผมก็มาตามน้าบังเลยครับวันนี้ วันนี้เป็นวันธรรมดานะครับคนก็จะน้อยหน่อยนะครับผม เป็นวันอังคารที่สิบเอ็ดนะครับผมสิบเอ็ดมิถุนายน ก็มาถึงหมายช่วงเจ็ดโมงครับเมื่อเช้า สภาพอากาศไม่ดีครับผมเนี่ยตอนนี้ก็ยังแดดไม่ออกนะครับตอนนี้บ่ายสองโมงสามสิบนาทีนะครับผม ก็ปลา ปลาก็มีตัวกินเรื่อยๆนะครับผมแต่ส่วนมากจะเป็นไซส์เล็กนะครับผมไซส์เล็กจะกวนเยอะหน่อยนะครับวันนี้ ก็มันหมูเกี่ยวไม่ได้เลยนะครับผมเพราะว่าปลาเล็กเยอะนะครับให้ท่านผู้ชมดูสภาพหมายครับผมไปรับชมกันเลยครับ หมายจุดที่ผมลงนะครับผมนี่ครับจอดรถจอดรถได้นะครับผมก็ถือว่าสะดวกเลยครับถ้าขยับขยับดีๆก็จอดตรงนี้ได้หมดคันเลยนะครับผม จอดได้ครับผมก็จอดอยู่ในเส้นขาวอยู่นะครับผมก็ไม่ได้ออกข้างนอกครับ รถก็ค่อนข้างเยอะครับผมวิ่งทั้งวันครับที่นี่ จุดนี้ก็จะมีต้นโพนะครับต้นโพใหญ่เลยครับผม ก็มีร่มนะครับผมน่าจะร่มเกือบทั้งวันนะครับ น้ำก็ไหลนิดๆนะครับผมไหลๆหยุดๆนะครับผม นี่ครับสภาพหน้าหมาย เกี่ยวท้องมาเลยครับไซส์เล็กนะครับผมไม่ถึงสามนิ้วเลยครับก็พิกัดหมายเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ใต้คลิปนะครับผมหมายนี้ก็ลงได้หลายจุดนะครับผม มีมีลงได้หลายจุดครับตลอดแนวเลยนะครับผมก็หาที่ลงเอาก็น่าจะพอมีตัวเหมือนเหมือนกันนะครับผมจะทยอยเก็บคันนะครับผมก็มารับชมผลงานปลารวมกับผมจะเอา ที่ดักกุ้งขึ้นมาด้วยนะครับผมก็มารับชมกันทีเดียวเลยครับ ผลงานปลารวมทั้งหมดนะครับผมนี่ครับ ก็มีปลานิลเนี่ยครับไซส์โอเคเลยนะครับไซส์นี้ ไซส์ดีเลยครับผม มีห้านิ้วนะครับไซส์นี้ ได้แค่แต้มเดียวนะครับผมที่เหลือก็เป็นไซส์เล็กหมดเลย นี่ครับ อันนี้อันนี้ผมคัดไซส์แล้วนะครับผม ปล่อยไปเยอะมากนะครับปลานิลไซส์เล็กบ้างนะครับผม ก็มีที่ได้เล็กก็จะมีที่ได้ช่วงแรกนะครับผมที่ไม่ได้ปล่อย แล้วก็หลังจากนั้นมาผมก็ปล่อยหมดเลยครับตัวเล็ก นะครับ แล้วก็มีปลาดุกครับผม นี่นะครับ ก็ <laughs> ไม่เยอะนะครับผมเก็บไว้ทำเหยื่อตกกุ้งนะครับเวลาไปลงแพนะครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมในวันที่สภาพอากาศไม่ดีนะครับผม มีลมแรงแล้วก็มี ฝนโปรยมานิดหน่อยฟ้าปิดเกือบทั้งวันนะครับผมถือว่าไม่เหงาครับหมายนี้คลิปหน้าผมจะไปตกปลาที่ไหนก็อย่าลืมคอยติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม เมนูปลาเรานะครับวันนี้ วันนี้ไม่ได้ถ่ายตอนทำนะครับผมนี่ มือสวิงทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ปลา ราดพริก เมนูอร่อยเหมือนเดิมครับผม ปลาสดๆนะครับ ก็มีปลานิล แล้วก็จะมีปลาดุกนะครับผม ปลาดุกด้วย นี่ครับผม